สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมน คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่หกตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ให้ชื่อว่า สิบ มรดกภาพยนตร์ของชาติ หรือภาพยนตร์ที่เป็นมรดกของชาติสิบเรื่อง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของภาพยนตร์ก่อน โดยใช้คำพูดว่ากวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูก กวนจริงๆนี่ก็หมายความว่าอาการไม่ได้เป็นไม่ได้ตายมันเท่ากันอย่างที่ผู้คนเขาสงสัยเป็นห่วงเพราะถ้าเกิดเจ็บป่วยถึงขั้นวิกฤตต้องนอนพะงาบพะงาบอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่มีพลังวังชา หรือมีอารมณ์แค้นและพูดดังๆข้างหูคนที่ไปเยี่ยมให้มันหลุดลอดออกมาถึงหูของฉลามอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้หรอนะครับ คราวนี้ก็ตามดูกันต่อกันแล้วกันนะครับว่า คำว่าผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิตที่อดีตดาวสภาลั่นวาจาเอาไว้เนี่ยจะหันหลังตลอดกาลจริงหรือหันเพื่อให้ง้อเดี๋ยวก็รู้กันครับ แต่ที่รู้แล้วเนี่ยก็คือภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีอยู่สิบเรื่องด้วยกัน ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศรายชื่อไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยเรื่องที่หนึ่ง เรื่องปักธงชัย เมื่อปี สองพันห้าร้อย เรื่องที่สองเรื่องไทยแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เรื่องที่สามเรื่องกตัญญูประกาศสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เรื่องที่สี่เรื่องโกนจุกปี สองพันห้าร้อยสิบ เรื่องที่ห้าเรื่องวันมหาวิปโยคปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่องที่หกเรื่องเทวดาเดินดินปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เรื่องที่เจ็ด เป็นการสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ ที่กลับออกมาจากป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เรื่องที่แปดภาพยนตร์เรื่องเพลงสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เรื่องที่เก้าภาพยนตร์เรื่อง สิบสี่ ตุลาสงครามประชาชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเรื่องที่สิบคือเรื่องหัวใจทรนง The Adventure of Iron Pussy ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นปีครบรอบ ห้าสิบ ปีของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาปี หนึ่งหก ปรากฏว่ามีภาพยนตร์ที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์นี้ได้รับการคัดเลือกเข้ามาด้วย สาม เรื่องด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยเรื่องแรกคือเรื่องวันมหาวิปโยค สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นบันทึกเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม ที่ทวีศักดิ์วิริยศิรินักข่าวภาพยนตร์อิสระได้ถ่ายภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นั้นไว้ ส่วนหนัง ก็เป็นฟุตเทจหายากที่ไกรศักดิ์ชุนวันได้สัมภาษณ์คนที่เคยเป็นนักศึกษาและก็เคยเป็นนักเคลื่อนไหวที่ออกจากป่ากลับเข้าสู่เมือง อย่างเช่นคุณจิรนันท์พิษปรีชาเช่นเสกสรรประเสริฐกุลเช่นจรัญดิษฐาอภิชัยเช่นเหวงโตจิราการและก็วงดนตรีคาราวานอย่างนี้เป็นต้น อีกเรื่องหนึ่งคือภาพยนตร์เรื่อง สิบสี่ ตุลาสงครามประชาชน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นชีวประวัติของคุณเสกสรรประเสริฐกุลนะครับเป็นงานกำกับโดยบัณฑิตฤทธิกล แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเทวดาเดินดินปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กำกับการแสดงโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนเป็นภาพยนตร์ที่จับภาพวัยรุ่นไทยในช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับเป็นหนังที่สะท้อนสังคมและก็หนังแอคชั่นผจญภัยไปพร้อมๆกัน ส่วนภาพยนตร์เรื่องปักธงชัยเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนี่ยสร้างโดยบริษัทละโวภาพยนตร์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ ถือเป็นผลงานที่เก่าแก่ที่สุดนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของพระองค์ ผู้ทรงเป็นนัก ทำหนังที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการภาพยนตร์ไทยและก็เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกและหนึ่งในไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะครับที่เล่าถึงสงครามปราบฮ่อตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เรื่องกตัญญูประกาศิตเป็นหนังร่วมทุนไทยกับฮ่องกงผลงานกำกับของครูเนรมิต และก็เขียนบทโดยสอาสนจินดา นี่แหละครับการประกาศรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาตินี้ทั้งหอภาพยนตร์องค์การมหาชนเป็นผู้ดำเนินการมาเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ภาพยนตร์ส่วนหนึ่ง ก็มาจากประชาชน หนึ่งพัน กว่าคนเนี่ยร่วมเสนอรายชื่อขึ้นมา โดยพิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์คุณค่าหลักเกณฑ์ความสำคัญทางประวัติศาสตร์อิทธิพลต่อสังคมวัฒนธรรมและก็ศิลปะ มาถึงปีนี้เนี่ยนะครับมีภาพยนตร์ที่ได้ขึ้นทะเบียนไปแล้วจำนวนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม เรื่อง ซึ่งหอภาพยนตร์ได้เตรียมนำเอาภาพยนตร์เหล่านี้ออกฉายตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นในโรงภาพยนตร์ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok ของหอภาพยนตร์รวมถึงการจัดงานเสวนาภาพยนตร์และการให้บริการในห้องสมุดและโสตทัศนสถานเชิดทรงศรี ถ้าเกิดสนใจนะครับติดตามรายละเอียดได้ครับทาง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ พี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook ของหอภาพยนตร์ก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้ครับ คือที่ผมสนใจเนี่ย ผมสนใจเรื่องนี้มากกว่าผมสนใจว่าเฉลิมจะเข้าสภาวันไหนครับ ถ้าเข้าวันไหนนี่แปลว่านักโทษเทวดานี่ความดันพุ่งวันนั้นแหละครับคอยดูกันแล้วกัน